เป็นมือใหม่อยากจะเริ่มต้นขายใน IG จะต้องเริ่มต้นยังไง วันนี้มนจะมาตอบเรื่องนี้แบบละเอียดเลยค่ะ ไปฟังกันเลย ต้องบอกว่าคลิปนี้มนทำให้สำหรับมือใหม่ที่อยากจะมาเริ่มต้นขายออนไลน์ แล้วจะเริ่มต้นขายจาก IG เป็นแพลตฟอร์มแรกนะคะสำหรับคนที่มือใหม่เลยมนมองว่ามี 3 step ง่ายๆ ที่คุณควรจะต้องเริ่มต้นนะคะ โอเค มาเริ่มกันที่ step ที่ 1 นั่นก็คืออย่างแรกนะคะ คุณจะต้องลองเข้าไปเล่นใน IG ดูก่อน เพราะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเป็นแม่ค้าในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ เราควรจะเข้าไปเล่นดูก่อน เพื่อไปดูว่าคนที่เขาเล่นใน IG เนี่ยเขาสนุกกับการทำอะไร เขาชอบอะไร เขาชอบทำอะไร เขาสนใจอะไรบ้าง เพื่อที่เราจะได้สามารถนำเสนอสินค้าเราในรูปแบบที่คนที่ชอบเล่น IG เขาชอบกันนั่นเองนะคะ step ที่ 2 นั่นก็คือคุณจะต้องไปลองช้อปปิ้งใน IG ดูนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเป็นแม่ค้าที่เก่งได้ เราจะต้องเป็นลูกค้าที่ดีมาก่อน เราจะต้องไปลองช็อปหลายๆร้านดูนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าแม่ค้าต่างๆเนี่ยเขาทำกับเรายังไง เราจะได้ศึกษาว่าถ้าวันหนึ่งเรามาเป็นแม่ค้า เราจะต้องทำแบบนี้กับลูกค้า เวลาที่เราไปเป็นลูกค้าค่ะ เราจะเห็นแม่ค้าเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขาถามเราแบบนี้ เขาให้เรา add ไปนู่นไปนี่ เราจะได้รู้ว่าวันที่เราจะขายของเนี่ย เราจะต้องให้ลูกค้าทักมาหาเราทางไหน มีวิธีการปิดการขายยังไง ซึ่ง process ตรงนี้สำคัญมากๆ ใครที่คิดจะขายของออนไลน์ คิดจะขายของใน IG แต่คุณยังไม่เคยช้อปปิ้งใน IG เลย มนมองว่าคุณจะเป็นแม่ค้าที่เก่งไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้น step ที่ 2 คือคุณจะต้องไปลองช้อปปิ้งร้านต่างๆใน IG ดู เพื่อฝึกเป็นลูกค้าที่ดีก่อนที่คุณจะเป็นแม่ค้าที่เก่งนั่นเองค่ะ และ step ที่ 3 หลังจากที่คุณทำ step ที่ 1 และ step ที่ 2 มาแล้วนะคะ step ที่ 3 ง่ายมากๆเลย คุณก็เปิดร้านค้าใน IG ของตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่ง IG ที่คุณใช้เล่นนะคะ มันจะเป็น IG ส่วนตัวเนาะและถ้าวันนี้คุณจะขายของ คุณจะต้องเปิดเป็น IG ร้านค้า ซึ่งวิธีการเปิด IG ร้านค้าก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมนจะแนบคลิปวิธีการเปิด IG ร้านค้าให้กับทุกคนนะคะ คุณทำตามคลิกตามกันได้เลย ไปดูกันเลยค่ะ
สมมุติว่าวันนี้คุณเปิด IG ขึ้นมาใหม่เลย แล้วคุณต้องการจะเปลี่ยน IG ใหม่อันนี้เพื่อเป็น IG สำหรับการเป็น IG ร้านค้านะคะ วิธีการง่ายมากๆเลยนะคะ ก็คือหลังจากที่คุณเข้ามาใน IG ใหม่ของคุณแล้วนะคะ คุณคลิกที่ 3 ขีดด้านบนค่ะ คลิกเข้าไปนะคะ คุณก็คลิกตรงคำว่าตั้งค่านะคะ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีแท็บพวกนี้ขึ้นมานะคะ ทุกคนคลิกตรงคำว่าบัญชีค่ะ เมื่อคลิกไปที่คำว่าบัญชีแล้วอะค่ะ ล่างสุดมันจะมีตัวสีน้ำเงินที่เขียนว่าเปลี่ยนไปเป็นบัญชีมืออาชีพนะคะ ทุกคนคลิกได้เลย พอคลิกขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อนะคะ เสร็จปุ๊บ ทุกคนก็กดดำเนินการต่อ อันนี้นะคะ ทุกคนก็เลือกเป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ แล้วทุกคนก็กดเสร็จสิ้นนะคะ เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งบัญชีธุรกิจอะค่ะ มันจะมีด้วยกัน2แบบ มันจะมีเป็นธุรกิจกับครีเอเตอร์ ธุรกิจเนี่ยจะสำหรับเป็นร้านที่เอาไว้ขายสินค้านู่นนี่นั่น ก็คือสำหรับขายสินค้า คุณก็เลือกเป็นธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นพวกเป็นบล็อกเกอร์ ทำคลิปต่างๆ แนวท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น คุณก็เลือกเป็นครีเอเตอร์นะคะ แต่ของเราสายแม่ค้านะคะ เราก็เลือกเป็นธุรกิจ แล้วก็กดถัดไปค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้คุณก็ใส่ข้อมูลของคุณให้เรียบร้อยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ค่ะ เขาก็จะให้คุณเชื่อมต่อกับเพจเลย คุณก็คลิกเพจของคุณนะคะ มนเลือกเป็นเพจนี้ละกัน เป็นเพจชุดว่ายน้ำอันนี้นะคะ ก็กดถัดไป โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลต่างๆในนี้เรายังไม่จำเป็นจะต้องกรอกเลยนะคะ หรือเราจะกรอกเลยก็ได้ แต่คือถ้าคุณมาถึงหน้านี้ ก็เท่ากับว่าคุณได้ร้าน IG ที่เป็นร้านค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ การเปลี่ยน IG เป็นร้านค้าธุรกิจแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้คุณสามารถซื้อโฆษณาได้ และมันทำให้คุณสามารถดูข้อมูลหลังบ้านของลูกค้าคุณได้ละเอียดมากขึ้นนะคะ
มนเชื่อว่าสำหรับคนที่เป็นมือใหม่แบบกิ๊กๆเลยนะคะ มือใหม่เอี่ยมเลย คุณเริ่มต้นจาก 3 step นี้ให้ได้ก่อน แล้วคุณค่อยพัฒนา skill เพิ่มมากขึ้นนะคะ โอเค วันนี้มาเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย